เลยนะคะลูกค้าบางคนเนี่ยซื้อตั้งแต่3ปีแล้วทุกวันนี้นี่ยังไม่กลับมาซื้อใหม่เลยนะเพราะทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ <laughs> ยังใช้ได้อยู่เลยนะคะลูกค้าขาใช้ตัววาล์วผสมปุ๋ยตัวนี้นะคะให้ปุ๋ยเข้าไปในระบบน้ำของคุณได้เลยนะสามารถปรับเปิดได้ปิดได้นะคะแล้วก็ปรับความเร็วนะคะอัตราการไหลของเขาได้ด้วยซึ่งตัวนี้ดีมากๆนะคะแต่ว่าขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่าในส่วนของตัวซีลยางลูกบอลแล้วก็สปริงนะคะแล้วก็ฝาเกลียวด้านในเนี่ยลูกค้าอย่าให้หายนะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาหายเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาระบบขัดข้องนะคะของตัววาล์วตัวนี้ได้ซึ่งจะประกอบด้วยซีลยางลูกบอลสปริงแล้วก็ฝาเกลียวนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยดีมากๆลูกค้ารีวิวของเราค่ะรีวิวของเราค่ะโอ้โหนี่การใช้งานนะคะอันนี้วิดีโอจริงนะคะลูกค้าเวลาผสมปุ๋ยนะคุณไม่ต้องไปนั่งผสมมือเองอีกแล้วนะคะไม่ต้องไปนั่งเดินใส่ปุ๋ยเองด้วยสามารถเปิดวาล์วตัวนี้นะคะแล้วก็ผสมปุ๋ยได้เองเลยนะคะใครที่บอกว่าเฮ้ยวางไว้กลางแดดบางทีต่อระบบไว้กลางแบบกลางแดดเลยอะไรแบบนี้จะสามารถใช้ได้นานไหมใช้ได้นานแน่นอนค่ะคุณลูกค้าใครบอกว่าเฮ้ยซื้ออุปกรณ์ไปแล้วต้องจ้างช่างติดตั้งเองหรือเปล่าไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องเลยลูกค้าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้งานง่ายลูกค้าสามารถติดตั้งได้เองนะคะซึ่งสินค้าของเรานะคะใน1กล่องค่ะใน1ชุดแบบนี้นะลูกค้านี่1ชุดแบบนี้ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะสำหรับท่านไหนนะที่มีความกังวลนะในเรื่องมาตรฐานของการผลิตนะคะมาตรฐานในการจัดส่งนะไว้ใจได้เลย HD เกษตรของเราเนี่ยดำเนินธุรกิจนะคะเกี่ยวกับอุปกรณ์เกษตรกรของเรากันมาหลายปีแล้วนะคะลูกค้าแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรมากมายหลากหลายท่านนะคะแล้วก็เป็นลูกค้ากันมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ